นางเอกขวัญใจมหาชนคนหน้าฟันรุ้งจรัสสิกุลปอน้องบลู และน้องสโนสุจิระครับ วันนี้น้องบลู รับบทบาทเป็นหญิงน้อยและน้องสโนนั้นเป็นหญิงนิด เป็นหลานของนายบานแย้ม ดูสิครับว่าจะสนุกสนานขนาดไหน
เหรอ น้ำเรือนใหญ่ ไทยยัน ฉันอยู่ในบ้านสบาย มีเงินมากอง มีทองมาใช้ ช่างสุขสดใส หันษา
ยิ่งทันสมัย ยุคไฮเทค มิใช่เด็ก ดื้อด้าน เป็นลูกผู้ดี มีหลักการ ไม่เคยจุนจานจ้าจ้า
ความงามคงที่ ความดีคงทน จึงมีแต่คน เมตตา จำเอาไว้นะน้องถ้าเราเป็นคนดีก็จะมีแต่คนรักคนเมตตาเรานะรู้ไหม
จ้ะพี่
นี่ หญิงเล็ก ทุกวันนี้ชีวิตของพี่อะนะ ไม่ว่าพี่อยากจะได้อะไรคุณลุงคุณป้าก็หาให้ทุกอย่าง ป้า โอ๊ย ไม่เข้าข้างเลยป้าเอ้ย
นี่อุ้ยหลานสาวของป้าทั้งสองนี่สวยจริงๆเลย
ป้าก็ปากหวานจะสวยติดใครได้ละจ๊ะสวยติดป้าไง
พูดดีหลานป้า
นี่ หญิงเล็กแล้วก็ป้า
ว่าไงจ๊ะหลาน
รู้หรือยังจ๊ะ ว่าหญิงน้อยน่ะ แอบรักใครอยู่
แอบรักใครอยู่ล่ะ
หญิงน้อยน่ะ
พูดไปเถอะ
รักพี่ใบนะจ๊ะ
พี่ใบอะนะ
ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นเล่า นี่พี่ใบเนี่ยถึงเขาจะเป็นใบนะแต่ว่าเขาก็เป็นคนดีนะรู้ไหม อย่าคิดมากเลยนะยังไงนะคนรักกันถึงจะเป็นใบ้ก็คุยกันรู้เรื่องนะ เอาแบบนี้ก็แล้วกันวันนี้นะพี่จะไปหาพี่ใบ้ไปกับพี่หรือเปล่า
พี่ไปเถอะจ้ะงั้นฉันอยู่ทำกับข้าวกับพี่แล้วกันนะ
<laughs> ก็ได้จ้ะงั้นพี่รีบไปจะรีบกลับนะ
ได้จ้ะ
อย่าบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดนะ
นี่หญิงน้อย
ระวังตัวด้วยนะพี่
จ้ะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวป้าไปเป็นเพื่อนแต่ห้ามให้คุณลุงกับคุณป้ารู้นะหญิงน้อย
จ้ะ
เดี๋ยวเราซวยกันทั้งคู่ไปไปลูกไป
ตัวเราตั้งใจ มีอยู่ชา และชวนกันมุ่งนาง ในครานี้ ไปหาพี่ใบ ดังใจว่าง ไม่รอรี เจ้าหญิงน้อยตัวเรานี้ จะรีบไป
ในความเสน่หาเจ้าใบด้วยความสงสารจะไปหาเจ้าใบดูเซฟเรื่องเป็นไงต่อไปครับ
ไปนะจ๊ะป้าอย่าบอกใครนะ
แรงสาบาน และชาวตะวันนี้มาพบกับ